สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงรถจากดังจังเลย มื้อนี้ สิมาถ่ายคลิปเอ้ยเฮ็ดต้มยำกุ้ง ให้พี่น้องเบิ่ง ต้มยำกุ้งแบบ ง่ายๆพี่น้องแบบ สูตรต้มใส่ ใบกระเจี๊ยบ แซ่บๆจักหน่อยพี่น้อง หลังจากที่ห่างหายไป จากการเฮ็ดอาหารไปหลายคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ กลับมา เฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่ง เฮามาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยพี่น้อง เบิ่งวัตถุดิบเฮาเลยพี่น้อง วัตถุดิบเฮาก็ พระเอกเลยนี่ กุ้งกุ้งตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ต้มยำกุ้งก็ต้องมีกุ้งพระเอกเฮา ต่อมาครับ เห็ดอันนี้เป็นเห็ดใส่เป็นเห็ดนางฟ้าพี่น้องเห็ดเฟืองช่วงนี้เห็ดเฟืองแพงหายาก อันนี้ ต้นหอมแล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็มีข่าพริกใส่พริกสีเลยพี่น้องสีมันจะออกงามแน่อันนี้มะเขือเทศ เขือเทศแล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็พระเอกเฮาอีกตัวหนึงก็คือ นี่ละใส่ใบกระเจี๊ยบพี่น้อง สิแซ่บส่ำใดพี่น้องเดี๋ยวสิมาลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง วัตถุดิบเฮาก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อืม นี่เลยพี่น้อง เอาไปลงมือต้มกันเลยพี่น้องเอ้ย อันดับแรกเราก็ตำพริกเลยพี่น้องตำพริกใส่เลย ใส่พริกลงไป ตำพริกเลย พริกสีเอาพี่น้อง ใส่สีจวดๆจักหน่อยมันจั่งแดงงาม ใส่พริกสีลงไป ตามด้วยเกลือจักหน่อยพี่น้อง ใส่เกลือกันฟงใส่ตา จักหน่อย ตำเลยพี่น้อง ตำพี่น้อง เอามือป้องไว้จักหน่อยก็ได้พี่น้อง บ่ตำแหลกหลายก็ได้พี่น้อง ตำใส่ต้มยำ บ่ได้เฮ็ดอาหารดนแล้วพี่น้องเอ้ย ห่างหายจากเฮ็ดคลิปอาหารคลิปเฮ็ดอาหารไปดนแล้ว มื้อนี้เฮ็ดคลิปมีเวลาพี่น้องมีเวลาเฮ็ดคลิปปันพี่น้องเบิ่ง แจ่วใส่ ตำแจ่วแล้วแล้วก็ ขวดใส่หม้อเลยพี่น้อง หลังจากใส่พริกลงไว้แล้วพี่น้อง ตามไปด้วย ตะไคร้เลยพี่น้องใส่ตะไคร้ลงไป ตะไคร้หอมๆตามไปด้วยหัวข่าพี่น้อง หัวข่า รากผักชีจังหน่อย หอมๆ ตามไปด้วยพระเอกเลยพี่น้องนี่ละเอาต้มใส่ใบกระเจี๊ยบนี่ บิดจังไงก็ได้พี่น้องเอาใส่ลงไป แล้วก็ใส่ ขนอต้มยำจังหน่อยพี่น้องก้อนหนึ่ง ใส่ก้อนเดียวพอ ก้อนเดียวก่อน พอพี่น้อง ใส่ลงไป ตักจังเลย นี่ลงไปใบมะกรูด ใส่ลงไปพี่น้อง ใบมะกรูด หอมแดงพี่น้องใส่ลงไป หอมแดง เกลือเทศใส่ลงไปพี่น้อง เกลือเทศ ใส่ลงไป ครบแล้ว เห็ดพี่น้องใส่ลงไป ต้มยำสูตร ซาบ้านซาบ้านจังไหม ใส่น้ำลงไปจังไหมพี่น้อง แล้วเราจะออกไปต้มเลย กุ้งถ้าใส่พิละที่หลังพี่น้องกุ้ง เอากุ้งมันสุกไว้ถ้าใส่ไว้เดี๋ยวเนื้อมันจะหด ขาดบ่ได้พี่น้อง คือเก่า แป้งนัวแป้งนัวผงชูรส ใส่ลงไปพี่น้องใส่หลายนัวหลาย ใส่หลายแซ่บหลายเขาว่า ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เกลือพี่น้อง จักหน่อยใส่เกลือ เนี่ยใส่ประมาณจักหน่อยๆนะ บัดนี้ จังปรุงเอาทีหลังก็ได้พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็ได้ เกลือ ใส่แล้วเดี๋ยวเราจะไปต้มกันเลยพี่น้องมาเลย หลังจากเราต้มไว้ สักระยะหนึ่งเลยพี่น้องมาเบิ่งนะโอ้เดือดเลยพี่น้องเลย น้ำเดือดฟดลวงๆเลยบัดนี้ หอมเครื่องเทศขนาดพี่น้องเลย สีสันอย่างงามเลยพี่น้องเลย บัดนี้เราจะเอากุ้งลงเลยพี่น้องเลย หอมขนาดว่า ใส่กุ้งลงไปเลยพี่น้องเลย พอได้ที่แล้ว ใส่ลงไป กุ้งตัวเป้งๆเลยตัวใหญ่เลยพี่น้องเลย คักขนาดพี่น้องเอ้ย มีตัวใหญ่ๆเลย เอาแบบสะใจเลยพี่น้องเอ้ย เอาตามมักเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ได้หลายเลยคันมักหลายก็ได้ เดี๋ยวสิรอให้กุ้งสุกแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งสิปรุงลงอีกเทื่อหนึ่ง รอให้กุ้งสุกเลย กุ้งสุกแล้วเราสิใส่จั่งสิใส่หอมแล้วเราจั่งสิปรุงพี่น้อง รอให้กุ้งสุกจักหน่อยพี่น้อง จักประมาณจัก ห้านาที เบิ่งอีกรอบพี่น้องได้ที่แล้วบาดนี้ โอ้หอมขนาดพี่น้องเอ้ย ต้มกุ้ง มีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย น้ำแดงสะลืออยู่บาดนี้ ต้มยำกุ้ง สูตร ใบ กระเจี๊ยบ สูตรเด็ดล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ใบกระเจี๊ยบสูตรสมุนไพร ใส่หอมลงไว้พี่น้องขั้นตอนสุดท้าย ใส่หอมลงไว้ ใส่หอมลงไว้พี่น้อง ใส่หอมลงไปแล้ว ประมาณ อีกประมาณจัก สองสามนาทีพี่น้องจั่งปรุง ปรุงแล้วกินได้เลยพี่น้องมัน ได้ที่แล้วพี่น้องมัน โอ้หอมขนาดใส่หอมลงไปแล้วแห้งหอมคักบัด ต้มยำกุ้งนี่ล่ะพี่น้องต้มยำกุ้ง สูตรแบบ บ้านๆพี่น้องเอ้ย สูตร ต้มใส่ใบกระเจี๊ยบสูตรสมุนไพรนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิไปลอง ตักใส่ถ้วยซิมเบิ่งพี่น้องมันได้ที่แล้วพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง สำหรับหน้าตา ต้มยำกุ้ง สูตร ไอ้สมุนไพรใส่ ยอด ยอดกระเจี๊ยบพี่น้องเอ้ย หน้าตาก็สิประมาณนี้นะ แซ่บพี่น้องเอ้ยโอ้ กลมกล่อมขนาดพี่น้องเอ้ย บ่ยากบ่ยาก ซิมเลย เดี๋ยวสิกินให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย แซ่บรสชาตินี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาซิมกันเลยพี่น้องเอ้ย ต้มยำกุ้งสูตรสมุนไพร แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่อยากปรุงเพิ่มเลยพี่น้องเอ้ยปรุงส่ำน่ะส่ำที่เห็นเลย แต่ว่าเด็ดพี่น้องเอ้ย ซิมให้พี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลยพี่น้องเลย สูตรกุ้งแบบตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวจะกินให้พี่น้องเบิ่งตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้องเลย เดี๋ยวใส่ถ้วยหน่อยจังเลย หอนนอน อย่างแซ่บเลยพี่น้องเลย อืม เด็ดพี่น้องเด็ด ต้มใส่ใบกระเจี๊ยบพี่น้องเลย แซ่บเพื่อนเพราะว่าแถวบ้านนอกครับ ต้มประมาณเนี่ยใส่ใบกระเจี๊ยบก็ได้เพราะว่าสมมันเป็นสม คล้ายๆแถวบ้านนอกบ้านเฮาอีสานเขาเอิ้นสมพอดี สมพอดี ใส่หลายก็บ่สมเด้พี่น้องเลยพอดีคือเรา เขาเอิ้นสมพอดีผู้เฒ่าเขาเจ้า เฮาก็ต้มกินแบบนี้ล่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ นัว นัวสมุนไพร นัวสมพอดีจังเลย อืม เด็ดพี่น้องเด็ด สดน้ำได้ไหม เอากินถ้วยหน่อยถ้วยใหญ่ สดใส่กับตอนเฮ็ดจังไดพี่น้องเฮ็ดนางฟ้าเฮาเนาะ โอ้คักๆพี่น้อง เดี๋ยวกินตัวนี้ให้มันหมดก่อนพี่น้อง แกะเอาจังได กุ้งกุ้งไอ้เขาเอิ้นกุ้งหยัง กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่เลยพี่น้องเลย นี่ เนื้อ สุดยอดเลยพี่น้องเนื้อเต็มมันตันเลยตัวใหญ่ๆ กินนี่แซ่บเลยพี่น้องนะ อืม แซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆสดน้ำเข้าไปจังไดพี่น้อง น้ำต้มสมุนไพรต้นต้มหอมต้มใบกระเจี๊ยบ สดน้ำไปจังได อืม แซ่บๆพี่น้อง ขอโทษได้พี่น้อง ไอ้คลิปนี้ก็สิ ขอ ปิดคลิปไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องไอ้คลิปก็อยากยาวจังหน่อยนะครับ คลิปเฮ็ดต้มยำกุ้งพี่น้องปันพี่น้องเบิ่งแล้วก็กินให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องแซ่บพี่น้องสูตรนี้ใส่ใบกระเจี๊ยบ สุดท้ายนี้ครับ ขอให้ พี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งแรง แล้วก็ ให้ร่ำให้รวย ใส่ปีใหม่ช่วงสงกรานต์เฮาเด้อพี่น้องสงกรานต์ปีใหม่ไทยเฮา สุดท้ายก็ ขอให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป สุดสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีซั่นเด้อพี่น้อง